สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอ็มในช่อง Aimmerose Channel นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะ ทุกคนคะเอ็มเคยได้ยินหลายเสียงนะคะ อึ้งกันมามากเหลือเกินว่าในบรรดาครีมซองเซเว่นที่มีวางจำหน่ายทั้งหมดนะคะ พวกบรรดา BB CC AA DD อะไรต่างๆเนี่ยมักจะละเลยเฉดสีสำหรับสาวผิว2สีจนถึงผิวเข้มไปนะคะสำหรับ BB แบบซองเฉดสีใหม่นะคะ ที่เอาใจสาวๆผิว2สีจนถึงผิวเข้มนะคะ บอกเลยว่าแบรนด์นี้เป็นอะไรที่ถูกใจสาวๆหลายๆคนมากรวมถึงตัวเอมด้วยนะคะ อย่างเช่นลุคในวันนี้ก็แต่งด้วย BB ตัวนี้นะคะ เป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากนี้เลยค่ะ อันนี้คือ Nami Makeup Pro BB Wet to Powder SPF 40 PA 3บวกนะคะ แต่ หลายๆคนอาจจะเคยแบบเอ๊ะคุ้นหน้าคุ้นตาว่าพี่เอ็มเคยรีวิวไปแล้วนี่นะทำไมถึงมารีวิวอีก เพราะว่าในวันนี้เขาออกเฉดสีผิวใหม่ค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 03 นะคะ สี Almond Beige ค่ะ บอกเลยว่าเป็นสีที่เหมาะกับสาวๆ ที่มีผิว2สีจนถึงผิวเข้มเลยนะคะ อันนี้ซึ่งหน้าตารูปแบบซองอ่ะ อันนี้เหมือนกันแต่ว่าสีอ่ะจะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสีก็คือจะเป็น Almond Beige ค่ะ ตัวที่เอ็มเคยรีวิวไปจะเป็น Natural Beige อันนี้ก็คือสีกลางๆสำหรับสาวผิวขาวเหลืองจนถึงผิวแบบสองสีที่แบบไม่ได้เข้มมากอะไรอย่างเงี้ยคือสีเนี้ยใช้ได้ แต่ถ้าแบบเข้มขึ้นมาหน่อยเนี้ยก็คือ Almond Beige นี่คือเหมาะนะคะ ตัวนี้เอ็มเคยรีวิวไปแล้ว ตรงที่คุณสมบัติเขาเป็นสูตรใหม่ที่ปรับปรุงมาจากสูตรเดิมนะคะ คือเนื้อสัมผัสของเขานะคะ ก็จะมีความปกปิดมากขึ้นนะคะ คุมมันมากขึ้น กันแดดมากขึ้นนะคะ แถมยังมาด้วยค่า SPF ถึง 40 PA อีก3บวกนะคะบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ของนามิตัวนี้ตัวเดียว รับรองค่ะ สวยจบครบในซองเดียวเลยจ้า ตัวนี้นะคะทางแบรนด์เขาเคลมมาว่าเนื้อครีมอะค่ะจะเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้ง matte ทันทีที่เกลี่ยเลยนะคะ แล้วก็ช่วยคุมมันกันเหงื่อแล้วก็หน้าไม่ drop ด้วยนะจ๊ะ ซึ่งลุคในวันนี้เอ็มก็แต่งนะคะ แต่ว่าเอ็มใช้เป็นตัวเบอร์ 02 นะคะ สี Natural Beige เนาะแต่ว่าในเบอร์ 03 นี้เอ็มยังไม่เคยเห็นเฉดสีนะ วันนี้เราจะมาแกะชมไปพร้อมกันเลย ว่าเฉดสีของเขาเหมาะกับสาวผิวสองสีจนถึงผิวเข้มจริงหรือเปล่านะคะ หน้าตารูปแบบซองเหมือนเดิมค่ะ หัวซองจะเป็นแบบหมุนแบบอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ก็คือหมุนปุ๊บพลิกอีกด้านหนึ่งมาก็สามารถที่จะปิดลงไปล็อกให้แบบอยู่ได้เลยนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูเฉดสีกัน อ๋อ เขามีความที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะเหลืองเหลืองแบบเข้มขึ้นมาจากสีที่เอ็มใช้อะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าแบบ มองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นอ่ะอันนี้จะเป็นเบอร์ 03 Almond Beige นะคะที่คือเป็นสีที่เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเกลี่ยก่อน อันนี้เป็นเบอร์ 03 สี Almond Beige เป็นสีใหม่ที่ทางนามินะคะ ออกมาเอาใจสาวๆ ผิวสองสีจนถึงผิวเข้มนั่นเองนะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยมันก็ไม่ได้ดูเข้มนะ แต่เดี๋ยวก่อนเอ็มจะให้ทุกคนดูเฉดสีที่แบบเอ็มใช้ในวันนี้เอ็มจะบอกเลยว่า พอเห็นสีแล้วเฮ้ย เขาก็ทำมาแบบได้เข้มอยู่นะ บางจังหวะชีวิตของเอ็มนะบอกเลยมันก็ใช้ยากเหมือนกันนะเธอ เพราะว่าอะไรอะเราบางทีมันมีผิวเข้มขึ้นอ่อนลงเนี้ยแต่ทาง พวก BB แบบซอง CC แบบซองอะไรอย่างเงี้ยเขามักจะแบบเป็นกลางๆใครขาวก็คือใช้ใครเข้มก็คือใช้หน้ารอยช่างมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือบางทีมันก็แบบอยากจะให้มีสองสีให้เราได้เลือกบ้างเนาะ นี่ทุกคนเอ็มสวอตออกมาให้ดูแล้ว เห็นไหมว่ามันต่างกันจริงๆ ตัวเอง อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ Natural Beige ที่เอ็มทาในวันนี้ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 03 สี Almond Beige นะคะ เฉดสีใหม่ที่ทางนามีก็เพิ่งนำออกมานั่นเองนะคะ บอกแล้วว่ามันเข้มขึ้นจริงๆนะคะ ถ้าคนไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าเบอร์ 02 มันขาวเกินไป แล้วแบบอยากจะให้แบบเฉดสีให้มันตรงกับผิวตัวเองมากที่สุด สามารถเอา 2 เบอร์นี้มาผสมกัน แล้วก็แบบเลือกเฉดสีเข้มกลางอ่อนอะไรเงี้ยให้ตรงกับเฉดสีผิวของตัวเองได้เลยนะคะ อันนี้คือแบบดีมากๆเลยนะสำหรับแบรนด์นามิ เป็นแบรนด์ที่แบบว่าเอาใจสาวๆ เข้าใจสาวๆ ว่าตัวเองเราไม่ต้องการหน้ารอย เราไม่ต้องการคอดำ เราต้องการสีผิวที่มันสม่ำเสมอกันนะคะ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่นามิเขาทำออกมาเพื่อเอาใจสาวๆ ผิวเข้ม ผิวสองสีต่างๆนะ บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอมอะจากการที่รีวิวไปครั้งที่แล้ว แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆ นี่คือแบบซองเนี่ยจะหมดแล้วนะ ลุคในวันนี้ก็คือแต่งด้วยผลิตภัณฑ์ BB Makeup Pro ของนามิตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า ช่วงอากาศร้อนๆที่แบบ เราก็รู้กันอยู่ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนร้อนมากร้อนไม่ร้อนแบบ มันซ้อมตกนรกกันนะ แน่นอนว่าเหงื่อไหลใครเยอะมันต้องมีกันทุกคนอยู่แล้วใช่ปะแต่ตอนที่เอ็มใช้เจ้าตัวแบบนามิตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าในระหว่างวันน่ะหนึ่งคือที่เอ็มสังเกตนะหน้าไม่ drop นะ สีรองพื้นอ่ะไม่เปลี่ยนสี BB คือเขาไม่เปลี่ยนสีให้แบบว่าหมองลงอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้คือข้อดีนะ แล้วที่สำคัญคือติดทนมากกันน้ำกันเหงื่อ พอเอมกลับมาถึงบ้านนะตัวเอง เอมยังต้องใช้ Makeup Remover นะคะในการที่จะลบ คือเอมไม่สามารถที่จะล้างทำความสะอาดเขาด้วยการใช้ พวกแบบ cleansing หรือว่าน้ำเปล่าหรือว่าโฟมล้างหน้าที่เอ็มใช้อยู่ได้เอ็มจะต้องใช้ Makeup Remover ก่อนในการลบทำความสะอาดนะคะเพื่อให้แบบเครื่องสำอางหรือว่า BB ต่างๆเหล่านี้นะคะออกไปจากหน้าให้หมดก่อนนะคะก็คือ เรื่องความติดทนอ่ะยืนหนึ่งสำหรับตัว BB ทั้งสองเฉดนี้เลยอ่ะลองมาแล้วว่าเลิศจริงนะคะก็เลยหยิบมารีวิวทุกคนได้ชมกันนะบอกเลยว่ารีวิวในวันนี้เอาใจสาวผิวสองสีจนถึงผิวเข้มมากๆเลยนะคะก็เอาเป็นว่าเอมมารีวิวบอกต่อสิ่งดีๆสำหรับ Nami Makeup Pro BB Wet to Powder ที่ออกเฉดสีใหม่เบอร์ 03 สี Almond Beige นี้นะคะมาเอาใจสาวๆผิวเข้มผิวสองสีต่างๆนะคะที่ต้องการหน้ากับคอต้องการให้มันสีเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตัวนี้บอกเลยว่าเหมาะนะจ๊ะนี่แม้ว่าเอ็มปล่อยให้เขาเซ็ตตัวเห็นปะเฉดสีของเขาเห็นปะ มันก็ยังคงแบบมีความเข้มอยู่ไม่ได้หมองลงไม่ได้ drop นะก็สีก็ยังแบบเป็นแบบว่าใช้ได้อะบอกเลยว่าสีเนี้ยเหมาะแน่ๆเลยค่ะเอาเป็นว่าสำหรับสาวๆผิวสองสีจนถึงผิวเข้มนะคะถ้าสนใจอยากลองนะก็สามารถไปหาซื้อหาตามกันได้แล้วนะคะวันนี้ที่ร้าน 7-Eleven ทุกสาขาค่ะปริมาณสุทธิ7กรัมนะคะราคาซองละ49 บาทเท่านั้นนะคะมีจำหน่ายที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วไทยเลยค่ะวันนี้เอ็มก็มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจแล้วก็หวังว่าจะชื่นชอบคลิปนี้ของเอ็มนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะเอ็มจะมาทำคลิปรีวิวหรือ How to อะไรเด็ดๆให้ทุกคนได้ชมกันนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอ็มกันด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้จ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย